ในป่าลึกเลยนะคะ พอดีว่า มาตัด <laughs> หญ้าให้ลูกสาวนะคะ กับลูกๆเนาะ ก็ รถติดหลุมนะคะ ติดหลุม ให้ดูสภาพก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ร้อนมากๆเลย ไหวไหมคะ
ร้อนนะครับ อยู่ในป่าลึกเลยนะครับ หนักพอสมควร
งานช้างเลยนะคะ งานช้างเลย
เอ้ย
อยู่ในป่าลึกเลยนะคะอ๋อขอบคุณพี่รถไถที่มาช่วยนะคะ เมื่อกี้ก็หอบกันเลยค่ะ เมื่อกี้ อ๋อ พอแล้วครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ตัดหญ้ากลางป่าลึกเลยนะคะ พี่ๆคือ ไกลมากเลยนะคะ แล้วก็ลึกมากด้วย นะคะ แบบ ไอ้เครือมเนี่ยนะคะรถติดตรงนี้ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะ พี่รถไถก็เพิ่งมาเนาะ ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วกว่าจะถึงบ้านอีกนะคะ ก็น่าจะประมาณดึกเลยวันนี้ น้องพลอยอยู่บ้านค่ะ วันนี้รถมาติดอยู่กลางป่าเลยนะคะ พี่ๆอันนี้คือกลางป่าจริง ๆนะคะ ห่างไกลจากหมู่บ้านเนี่ย พ่อห่างไกลจากหมู่บ้านประมาณกี่กิโลเนี่ย หลายอยู่นะ
ประมาณ10 กิโลครับ
ประมาณ10 กว่ากิโลนะคะ พี่ๆค่ะ มาหาหญ้าให้ลูกๆเนี่ย
ต้นหญ้าก็ไม่ค่อยสูงนะครับ
ห่างจากหมู่บ้านเราเนี่ย10 กว่าโล แล้วมาอีก10 กว่ากิโลถึงจะมาถึงป่านี้นะคะ
อยู่ฝั่งแม่น้ำชีเลยนะครับธรรมชาติเนี่ย
อ๋ออยู่ฝั่งแม่น้ำชีนะคะ อยู่ติดแม่น้ำชีเลยค่ะ พี่ๆมีรถมาช่วยแล้วใช่ค่ะ พี่หน่อย สวัสดีค่ะกุ๊กกุ๊ก <laughs> พี่ๆค่ะแบบโอ้โห วันนี้ก็กลับ ดึกแน่นอนนะคะ มาตัด เนี่ยนะคะ กลางป่าเลยค่ะ ออกจากหมู่บ้านเราก็10 กว่าโล ถัดจากหมู่บ้านเรา มาถึงป่านี้ก็10 กว่าโลอีกนะคะ
ประมาณ5 โลครับ
เออ นั่นแหละนะคะ
นู่น นะครับแม่น้ำชี
ก็คือแบบ พี่ๆหาพอสมควรเลยนะคะ
หญ้าเนี่ยก็จะใช้น้ำจากไอ้โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์นี่นะครับอยู่ที่แปลงหญ้า
กล้อง ไม่ชาชีก่อน
ตัวนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่
อ๋อ
เจ้าของแก
ดูดน้ำใส่หญ้า
ใช่ครับ
อ๋อฝั่งทางนู้นนะคะ โอเค ไปกันค่ะ พี่ๆค่ะภาพมันยังพอดูได้ไหมคะ มันเบลอมากไหมเอ่ย เสียงชัดไหมคะ ฝากคอมเมนต์บอกหนูหน่อยนะคะ แล้วก็อันของแม่พังแป้งนะคะ ตอนนี้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนมาทุกท่านนะคะ คะแนนส่งไปถึงเจ้าของแม่พังแป้งนะคะ 100%อย่างแน่นอนนะคะ โอนตรงเข้ากับบัญชีของคุณปู่นะคะ ที่ดูแลแม่พังแป้งนะคะ ท่านใดที่ส่งผ่านหนูหนูก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวคุณปู่นะคะ ได้เลิกกลับบ้านนะคะ วันพุธที่ 23 นี้นะคะ วันพุธตอนเช้านะคะ แล้วก็จะมาให้คุณปู่เดี๋ยวเราจะพา